โอ้ย
ข้างหลังได้ยินเสียงข้างหลังได้ยินเสียงฉันไหม ข้างหลัง
มาแล้วนะ
ได้ยินเสียงฉันไหมถ้าได้ยินกระโดดหน่อย
อ่ะ ถ้างั้น
โอเค
จะไปห้องนายเลยไหม เห็นว่าเขาเรียกตัวแล้วนะ
ฉันจะเริ่ม
ครับได้อยู่ห้องดีเหรอ
ก็
อือฮึ
ดีด้วยนะครับกับผลสอบที่ผ่านมานะครับทุกคนเลย
แย่จัง ไปกัน
อ่ะ
ก็วันนี้เป็นวันเรียนวันแรกของ
ไม่รอคนนั้นหรอก
เพราะงั้นฉันจะมาแจ้งกฎอะไรสักอย่างให้ทุกคนรู้แล้วกันนะครับ
อันนี้ห้อง B ห้อง C
ข้อแรก ห้องที่เราอยู่นั้นเราต้องอยู่ด้วยกันจนจบการศึกษา เพราะฉะนั้น
ห้องดี
ใครที่อยู่ห้องไหนก็จำหน้า
งั้นไปก่อนนะ
ไว้นะครับ เราต้องรักษา เราต้องสามัคคีกันเข้าไว้
ทุกคนขอโทษเลยครับ ขอโทษจริง
ตามจริงแล้วการย้ายห้องออกไปนั้นห้องที่เราย้ายออกเราจะโดนลบคะแนนครับ
ผม ผมเล่ ผมบอกว่า
ห้อง
เด้งไม่หยุดเลยอ่ะ
ส่วน เราต้องจ่ายเงินให้อาจารย์ของห้องเราและห้องที่เราจะย้ายไปด้วย
ครับอยู่ห้องไหนอ่ะ
แต่ว่าวันนี้เป็น
ครับอยู่ห้องดีนะ
เพราะว่าเป็นวันแรก เพราะฉะนั้นใครที่จะย้ายจะไม่เสียคะแนนห้อง แถมราคาการย้ายห้องก็คือ จ่ายให้อาจารย์ต่อห้องแค่ห้องละ50,000เท่ากับว่าต้องจ่ายทั้งหมด100,000ใครที่สนใจอยากย้ายห้องจากห้อง D ขึ้นมาห้อง C หรือจากห้อง C ขึ้นไปห้อง B ก็สามารถย้ายได้เลย ติดต่อที่อาจารย์ประจำชั้นได้แค่50,000เท่านั้น ส่วนทุกห้องนั้นจะมีคะแนนห้องทั้งหมด100คะแนน ถ้าเกิดว่าคะแนนห้องตกต่ำกว่าห้องไหน ห้องที่อยู่ระดับต่ำกว่าตัวเอง ห้องที่อยู่ระดับต่ำกว่าตัวเอง
ทุกคนวันนี้อาจจะ
ขึ้นมาเป็นอยู่
ดูแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้
แล้วลำดับก็จะถูกวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกวันทุกๆสัปดาห์
ผม
ห้อง A
ผมไลฟ์ปกติไม่ได้จริงๆ ทุกคน เมื่อวานยังปกติอยู่เลยอะแบบว่า
และห้อง C
มันไม่ได้แบบว่าบึ้มอะไรอ่ะ มันไม่ได้แบบ Streamlabs ค้างอ่ะ
นะครับว่าตัวเองอยากอยู่ห้องไหน
ผม
มีเวลา
ผมพยายามเปิดปิดไลฟ์มา
ระดับห้องจะถูกเปลี่ยน
มาสองรอบสามรอบแล้วอะทุกคน
แล้ว
คือแบบ
เรื่องสำคัญอีก
คือมันหลุดแบบว่ามันดับไปเลยอ่ะ
จริง
คือถ้ามันดับที่ตัวเกมอ่ะผมจะโอเคอยู่นะ แต่
ทุกคนกำลัง
มันดับที่ตัว Streamlabs อ่ะทุกคน
ฮะ
ยากมากเลยอ่ะ
หา
เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะ
กำลังจะกลายเป็นผู้ใช้พลัง
อะไรนะ
ง่ายๆคือเป็นพลังเหนือมนุษย์นั่นเอง
พลังจิตเหรอ
เพ้ออยู่หรือเปล่า
คืออะไรอ่ะ
พลัง
ผมมาเรียน
น่าสนใจจังเลย
ได้ไหมครับ
ยังไงอะ
หมายความว่าไงนะ
ตามพจนานุกรมแล้วพลังจิตคืออะไรกันนะ
เออ
ฉันว่าแล้วว่าทำไมมันแปลกๆเอ๊ะ
เอ๊ะ
ปิดนะครับอาจารย์
มันคืออะไรอะ
อันนี้ก็คือพลังจิต
เฮ้ยนายฉันมาช้าไปหรือเปล่า
น่าสนใจมากเลยค่ะ สุดยอดไปเลย
ไม่นะ แต่ว่า เหมือนเขาจะพูดถึงอะไรพลังจิตอะไรสักอย่างนะ
พลังจิตพวกนี้มันจะค่อยๆกัดกินแล้วก็ทำร้ายเธอไป
คืออะไร
ไม่รู้
เรื่อยๆ
เฮ้ยสวัสดี
ไม่ได้หยิบเสื้อมาใส่เหรอ
สุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็น
คือว่าหน้าห้องฉันมันไม่มีกล่องน่ะ
เพราะงั้นขอให้โชค
มาช้าสินะ
โรงเรียนของพวกเรานั้นสอนให้พวกเธอจะกลายเป็นโรงเรียนของพวกเรานั้นจะสอนให้พวกเธอ
เดี๋ยวค่อยทีขอทีหลังนะ
เพราะฉะนั้น ขอให้โชคดีนะครับ ทุกคน
สรุปพลังจิตคืออะไร
ถ้าใครคิดที่จะหนีออกจากเกาะ
ไอ้อันลอยๆเมื่อกี้เหรอ
ขตือนไว้อย่างหนึ่งนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ถ้าเกิดว่าออกนอกอาณาเขต เซลล์พลังจิตที่อยู่ในสมองนั้นจะระเบิดออกแล้วจะค่อยทำลายสมองไปเรื่อยๆจนพวกเธอตาย
อุ้ย
เพราะฉะนั้นเป็นการที่ดีกว่า
งั้นก็หนีไม่ได้นะสิ
โอเคนะ
ตอนเช้าคุณเพิ่งบอกพวกเราว่าคุณไม่ได้กักขังพวกเราไว้นี่
ฉันไม่ได้กักขัง
นี่มันกัก
เป็นสิ่งที่ต้องแลกมาฉันก็เลือกไม่ได้เหมือนกันฉันเองก็ออกไม่ได้
สนุกจังสนุกจัง
มันเหมือนว่าเราใหญ่ในกรงมากกว่า
มันไม่เหมือนนะ
เหมือน
ไม่เหมือน
ออกไม่ได้นี่หมายความว่ายังไง
เหมือน
สำหรับผมนั้นเหมือน
น่าสนใจดีนะ
เดี๋ยวก็รู้
ตรงไหนกัน
แล้วก็
ไปไหนไม่ได้เลยนะ
ไหนก็ไหนๆแล้วคะแนนผลสอบค่อนข้างเป็นที่พอใจ
หมายถึงพลังจิตไง
เพราะงั้นขอเชิญ top 3ของโรงเรียนนี้ขึ้นมากล่าวคำอะไรสักหน่อยแล้วกัน
อุยยา
ฮยองมินโดวอนแล้วก็เนลขึ้นมาบนทีด้วย
top 3
ทำไมคนคนนั้นมีอะไรด้วยนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
คนไหนอะ
นั่นไง
ลิเลียเหรอตัวเตี้ยๆใช่ไหม
อ่ะที่ใส่รองถุงเท้าสีน้ำเงินอ่ะ
ไลฟ์ซีซั่น7ยังไม่หนักขนาดนี้เลยทุกคนคืออะไรอ่ะ
เอาล่ะแนะนำตัวได้เลยนะทั้ง3คน
ก็ฉันชื่อว่าฮยองมิน top 1
ยา
ก็อยากจะบอกไว้ว่า เวลาพูดอะไรกับฉันน่ะคงจะต้องรู้ที่ต่ำที่สูงไว้ด้วยแล้วกันนะ
โอ้
ฉันชอบคำนี้จังเลยอ่ะ
ที่จะพูดก็มีแค่นี้
อะไรนะ
ฉันชอบคำนี้อ่ะ
ส่วนผมสวัสดีครับทุกคนผมชื่อว่าโดวอนนะ
แค่พูดยังพูดผิดเลย
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
คุยกับผมก็คุยเป็นกันเองได้เลยไม่ต้องเป็นว่า
ฉันเกลียดแกไอ้หน้าหล่อ
ไม่ได้ถามเว้ยไปไกลก็คุยกับผมก็คุยแบบว่าเป็นเพื่อนกันได้เลยแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรมากคุยแบบสนุกสนาน
สุดยอดเลยโดวอน
แหมเขิน <laughs> ก็มีแค่นี้แหละครับทุกคน
เพื่อนผมครับเพื่อนผม
เขินครับแหม
ผมเองเพื่อนผมเอง
สวัสดีครับผมชื่อว่าเนลเห็นงี้แต่เป็นผู้ชายนะถ้าจริงๆ
ฉันว่าเลยได้ฉัน
ช่วยก็บอกได้นะแบบว่าไม่ได้เหมือนคนใจร้ายแถวๆนี้หรอกไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
นี่คือ top 3ของโรงเรียนนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพวกเธออยากอยู่ตำแหน่งนี้พวกเธอก็ต้องอยู่รักษาแล้วก็ทำคะแนนห้องออกมาให้ได้ดี แต่ถ้าห้อง A ทำคะแนนห้องได้ไม่ดีก็จะตกไปอยู่ห้อง D ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นก็ระวังด้วย
ทุกคนไลฟ์นี้อาจจะ
เอาละ
แปลกๆนิดนึงนะมันจะแหลกๆหน่อยอะไรหน่อย
ถ้าเธอกดใช้งาน มันจะมียอดเงินแสดงขึ้นมา
มี10,000 ยูโรเหรอ
ส่วนวิธีการใช้งานวิธีการโอนเงินก็ อาจารย์เบสครับ วิธีการใช้งานก็เดินไปหาเพื่อนเรานะครับกด
แบบนี้สินะ
คนละมันคนละปุ่ม
ผมขอโทษครับอาจารย์
ต้องทำแบบนี้เหรอ
อาจารย์เอาเป็น
ต้องทำแบบนี้เหรออาจารย์
เอาเขาท่านขอโทษเอาเป็นว่ากด
แพทย์รักษา
เพื่อโอนเงิน
หน่อยนะ
แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเพื่อนของเราล้มเราสามารถกดดูดเงินเพื่อนได้นะเพราะฉะนั้นก็ระวังกันด้วย
บัตรเครดิตฟรี อันนี้
ไม่น่า
ขโมยเงินเพื่อนได้นะถ้าเพื่อนล้มนะ
ทำไมฉันเห็น
ส่วนวันนี้เป็นวันแรกเพราะฉะนั้นยังจะให้เงินทุกคนคนละ10,000ก่อน ตรงนั้นมีเปิด
เอามาทำไม
ฉันกดผิดนะ มันกดยกเลิกไม่ได้นะ
แล้วก็
มันโอนยังไงก่อน
ตอนนี้ dungeon เปิด
อย่าแทรก
กด skill หนึ่ง
อย่าแทรกแถวฉันจะอยู่กับเพื่อนฉัน
นั่นแหละ
ตามนั้นนะครับ
ตังค์มี10,000เดียว
ใช้ primary น่ะ
อาจารย์ประจำชั้นแล้วก็เตรียมเข้าเรียนวิชาแรกได้เลยครับ
คนละ อันนี้กันนะ
ยิงงีนาคิมิช่วยด้วย
ฉันต้องไปบันทึกในสมองก่อนนะ
เอา
อ๋อโอเค
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรจริงๆไม่ต้องคืนก็ได้นะ แค่9 เหรียญเอง
ฉันคืนทีหลัง
เอาล่ะนักเรียนห้องเอฟังทาง ขอให้นักเรียนทุกคนมารวมตัวกันที่หน้ายิมหรือว่าเดินตามอาจารย์มาได้เลยนะเดินมาเป็นแถวตอนเรียงหนึ่งเหมือนเดิมเลยนะ ได้เลยเดี๋ยวฉันพานักเรียนไปก่อนนะ
แต่ห้องดีไปทางไหนเหรอคะอาจารย์
หัวแถวตามอาจารย์มาเลยนะ
ครับน่ะไม่มีนายแล้วจะอยู่ได้เหรอ
อาจจะมีเพื่อนคนอื่นอะว่าไง
โอ้ นายก็อยู่ห้องเอด้วยเหรอเนี่ย
คนมันเก่งนะ
อ๋อ
ไปได้แล้ว
ใครบอกจะลื่นขึ้นวะ กูไม่โหลดด้วยซ้ำ ทำไมฉันเห็นทางเป็น The Void
จะว่ายังไงอะ
มันขาด ตาฉันอาจจะไม่ดีเองนะ
คราวนี้เป็นยืนเรียงหน้ากระดานเลย ไม่ต้องตามลำดับนะเพราะว่าไม่ได้ fix อะไรขนาดนั้นนะไม่เป็นไรหรอกนะ
หน้ากระดานอ่ะ
อ่าฮะ
เออ
โอเค
มายืนนะ
คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรก่อนดีเรื่องแรกแล้วกันเนาะ คราว